สวัสดีค่ะ ช่องของสวนสามสีนะคะ วันนี้แม่ค้าพามาดูบอนสีในแปลงนะลูกค้าเนาะมาดูเลยนะคะ นี่โครงการเขาปลูกเป็นแปลงนะลูกค้าเนาะนี่เขาทำเป็นแปลงไปโน่นเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแปลงเลยนะคะเขาปลูกลงแปลงนะลูกค้าเนาะแต่ว่ายังเล็กอยู่นะคะ มาดูกันนะลูกค้าเนาะนี่ แปลงนี้นี่อายุมากที่สุดแล้วนะคะ เนี่ยอยู่แปลงริมนะคะเดี๋ยวแม่ค้าพาดูนะลูกค้าเนาะต้นนี้ดูลูกค้าดูเพชรราหูต้นนี้อู้สวยมากๆเนาะนี่เขารับแดดเต็มที่เนาะอันนี้แปลงนี้อ่าอันนี้เป็นดินดินดินผสมขี้ควายนะลูกค้าเนาะเนี่ยแกบหมักผสมขี้ควายเนาะเนี่ยเพิ่งจะพรวนดินใส่ปุ๋ยเสร็จไปนะลูกค้า นี่ยังสวยๆยัง อ่าไม่นั่นเลยลูกค้ายัง ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะเนี่ยอายุก็ได้ประมาณนี้เนาะอย่างต้นนี้เนาะถ้าดูใกล้ๆก็จะเป็นเพชรราหูนะลูกค้า ถ้าเทียบการใส่กระถางก็จะอยู่ประมาณกระถางแปดนะลูกค้านี่กกเขาแบบนี้เง่าแบบนี้เลยนะคะนี่ อันนี้เพชรราหูลูกค้าดูสวยมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ม่วงมงคลค่ะ ม่วงมงคลเนาะอย่างต้นนี้ก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ อันนี้คือกูสเดย์ลูกค้านี่กูสเดย์นะกูดเดย์นะเถิบกันมานั่นก็เป็นเศรษฐีพันล้านนะลูกค้า เศรษฐีพันล้านนะคะ ดูลูกค้าดูนี่ แม่ค้าพาเดินดูเนาะเขามีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะเขาเพิ่งพรวนดินนะลูกค้าเนาะแล้วก็อัดขี้ควายลงไปผสมใหม่กับดินนะคะ น้องเขากำลังสะสวยเลยนะคะ อู้มาเจอต้นหนึ่ง อะไรเนี่ยใบนี้ต้นนี้เนาะมีใบเดียวลูกค้าเพิ่งแทงขึ้นมานะคะ อันนี้เรียกทรัพย์นะลูกค้าเนาะโอ้จุดนี้เป็นชายชนนะลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นชายชนนะคะ เนี่ยค่ะดู อ่ะดูต่อไปเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้เป็นบริเวณของชายชนเนาะอันนี้มาถึงท้ายแปลงนะลูกค้าเนาะท้ายแปลงก็จะมีนางสวาหะนะลูกค้า นางสวาหะเนาะถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นพวกศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรนะคะ อ๋อเถิบมานะลูกค้าเนาะอ่ะดูแปลงนี้ลูกค้านี่ส่องเข้าไปนะคะ นี่แปลงนี้ที่เราเดินมานะคะ นี่แล้วแปลงติดกันนะลูกค้าเนาะตรงนู้นจะเป็นบริเวณบ้านของแม่ค้านะคะ อันนี้เป็นโทนหน้าบ้านเนาะลูกค้าเนาะนี่ ก็คือปลูกเป็นแปลงนะลูกค้าเนาะแต่ต้นเขาไม่โตทีนะคะ ยังเล็กอยู่นะคะ ดูแปลงนี้ก็กำลังโตนะลูกค้าเนาะทำการพรวนดินนะคะ แล้วก็เอาขี้ควายหมักกับอ่าแกบดำมาโรยหน้านะคะ ลูกค้าเนาะมาโรยคลุกกับดินที่เลี้ยงนะคะเขาจะได้โตไวนะลูกค้าเนาะนี่ สวยมากนะลูกค้าเนาะ ดูโน่นหลายแปลงนะลูกค้า ตรงจุดนี้เป็นสิบแปลงนะลูกค้าเนาะยาวแปดเมตรนะลูกค้า แต่ละแปลงยาวแปดเมตรนะคะ ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่โอ้ไม่ใช่ละ น่าจะสิบกว่าเมตรเนาะแต่ละแปลงนะคะ แต่ความกว้างนี่อยู่เมตรครึ่งนะคะ ความกว้างเมตรครึ่งเนาะแต่มันก็ไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้วัดขนาดตอนที่ทำแปลงนะคะ ก็คือเขากะกะกะเอาเลยนะลูกค้านี่เป็นแปลงบอนสีทั้งนั้นเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้เต็มนะคะ ลูกค้าเนาะแล้วดูข้างหน้านะคะ บริเวณข้างหน้านี้เป็นถนนลาดยางนะลูกค้าเป็นถนนลาดยางนะคะ นี่ค่ะ เป็นถนนลาดยางอันนี้ถ่ายอยู่ในสแลมนะคะ ก็ตรงโรงบอนสีที่ทำขึ้นมานี่ก็มุงสแลมทั้งหมดนะลูกค้าเนาะเป็นส่วนของหน้าบ้านนะ ตรงนั้นเป็นตัวบ้านนะคะ ที่มองเห็นอยู่นะคะ นี่สวยงามนะลูกค้าเนาะแม่ค้าพาชมนะคะ อัปเดตอ่าสวนใหม่นะลูกค้าสวนใหม่ของน้องปามี่เนาะนี่เขาลงมือทำเองกับมือนะคะนี่ดูดูเขาทำเป็นแปลงนะลูกค้าเนาะปลูกเต็มหมดแล้วนะลูกค้าแต่ยังไม่มองเห็นไม่เห็นต้นบอนเลย <laughs> ดู ดูเขาเอา ต้นบอนยังเล็กอยู่เลยนะคะ ลูกค้าเนาะนี่ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ